คุณเคยคิดมากจนทำอะไรไม่ได้ไหมคะ ใจที่ฟุ้งซ่านก็เหมือนกับน้ำขุ่น ยิ่งกวนก็ยิ่งมองไม่เห็นอะไรที่ชัดเจน วันนี้เรามีข้อคิดจากเต่ากับลิง ที่จะช่วยให้คุณจัดการกับความฟุ้งซ่านได้อย่างมีสติ เรื่องก็มีอยู่ว่าเต่ากับลิงเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันนะคะ ลิงชอบพูดมากและมักจะคิดไปไกล ส่วนเต่านั้นนิ่งและรอบคอบ วันหนึ่งลิงเห็นเงาจันทร์ในน้ำและเข้าใจผิดคิดว่าเป็นผลไม้วิเศษ มันพยายามกระโดดลงไปคว้า แต่กลับจมน้ำแทนค่ะ เต่าจึงช่วยขึ้นมาและบอกว่า เจ้าเสียเวลาวิ่งตามเงา โดยไม่เห็นความจริงที่อยู่ตรงหน้า เรามาดูกันนะคะว่าโทษของใจที่ฟุ้งซ่านมีอะไรบ้าง หนึ่ง ทำให้เสียโอกาสเพราะคิดมากเกินไป สอง นอนไม่หลับ เครียดสะสมส่งผลต่อสุขภาพ และ สาม ไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ วิธีการลดความฟุ้งซ่านด้วยธรรมะ มี สาม ข้อด้วยกันนะคะ หนึ่ง ทำสมาธิอย่างน้อย ห้า นาที ฝึกใจให้จดจ่ออยู่กับปัจจุบัน สอง เขียนสิ่งที่กังวลลงกระดาษ แยกสิ่งที่แก้ไขได้และแก้ไขไม่ได้ สาม ใช้หลักอนิจจัง ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเสมอ สิ่งที่กังวลวันนี้อาจไม่มีผลในวันพรุ่งนี้ ใจที่ฟุ้งซ่านเหมือนลิงที่ไล่จับเงาจันทร์ ไม่ว่าเราจะคิดมากแค่ไหน สิ่งที่สำคัญคือการอยู่กับปัจจุบันและมีสติ ดังคำสอนที่ว่า สิ่งใดผ่านไปแล้วอย่ากังวล สิ่งใดยังไม่เกิดขึ้นอย่าคิดมาก อยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดใจและแชร์เป็นธรรมทานให้ด้วยนะคะ